วันนี้ณศาลาประชาคมอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี และคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทาน เครื่องอุปโภคบริโภคกับถุงพระราชทานสำหรับเด็กรวม สามพัน ถุง ไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน โอกาสนี้องคมนตรีได้ร่วมประชุมติดตามการเกิดอุทกภัย โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช และส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้อง รายงานสถานการณ์อุทกภัย จากนั้นองคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบถุงพระราชทาน เครื่องอุปโภคบริโภคกับถุงพระราชทานสำหรับเด็ก โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชและนายอำเภอเป็นผู้รับมอบ เพื่อเชิญไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยต่อไป ต่อจากนั้นองคมนตรีลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานสำหรับเด็ก ไปมอบแก่ผู้ปกครองเด็กเล็กณบริเวณห้องรับรองที่ว่าการอำเภอปากพนัง จากนั้นเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภค ไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอปากพนังจำนวนสามครอบครัว ซึ่งมีผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง จังหวัดนครศรีธรรมราชเกิดฝนตกหนักติดต่อกันในหลายพื้นที่ ช่วงวันที่ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก ล้นตลิ่ง ดินถล่มและท่วมขัง ส่งผลให้บ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหายใน ยี่สิบสาม อำเภอ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตำบล หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม หมู่บ้าน ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายแล้ว สิบแปด อำเภอ เหลือพื้นที่ที่เป็นลุ่มต่ำ และอีก ห้า อำเภอ ที่อยู่ติดชายทะเล ยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่